สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า พามาดูนก ในหมู่บ้านนี่แหละ หนาว เขาเอาอาหารมาเลี้ยงกัน เยอะแยะหมด นกนี่มันมาเองนะเนี่ย ทั้งเป็ดทั้งนกอะ เป็ด เป็ดด้วยนกด้วย อยู่ตามสระน้ำ ในนี้มีปลาด้วยนะเนี่ย พากันเดินมา หนาวแล้ว ออกกำลังกาย แย่งอาหารกันใหญ่เลย แย่งอาหาร นะ ไม่มีคนเลี้ยงนะเนี่ย มาเอง ถ้าคนเขามีอาหารเหลือเขาก็มาโยนให้มัน เยอะแยะไปหมด ไม่รู้ อ๋อ นั่นน่ะนะห่าน สุวรรณ เขาเรียกสุวรรณ บ้านเราเรียกห่านนะ แต่มันก็ไม่ขาวอย่างนี้ อันเนี้ยสุวรรณ เขาไม่ให้จับเลยนะเนี่ย ตำรวจจับถ้าเห็น ไปแล้วคนเลี้ยง ซูมนะ ซูมไม่ได้ แอวแอวแอวไม่มีอะไรให้กิน ไม่มีอะไรเลย เดินมาเฉยๆ มาหาเอาอาหาร ไปแถบนู้นหมดแล้ว ไป ต้นไม้เหลืองหมดเลย ไป ฟินิช บ๊ายบาย ขอบคุณมากที่เข้ามาดู ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ สวยอะ สวยมาก แล้วก็หนาวด้วย โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย see you เจอกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณมากที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ